อย่ามาเมืองอย่ามายืนใกล้
ถ้า เฮ็ดปีกไก่มื้อนี้ นี่อยู่สนามจริงเด้ เฮ็ดปีกไก่นี่ เริ่มแรก
โอ้ย แต่ว่ากับผ้ามันเป็นบาท
เริ่มแรกให้นับปีกไก่แล้วก่อนว่าสิจักเส้นนี่ ให้นับปีกไก่ว่าเฮาสิได้สานจักเส้น นับปีกไก่
ยังไงกูอยู่ที่นี่
แล้วบาดเฮาสิมาเลือกเอาตำแหน่งที่ขนมันอยู่หม่องใดหม่องใดนี่ เฮาประมาณขนนี่ แต่ละเส้นนี่ เฮาสิเลือกไว้จังซี่ นี่ เฮาเลือกไว้ทีเดียวเลยเด้อ อย่าไปเฮ็ดทีละเส้น มันกาวสิฮ้อน กาวสิเย็นก่อน มันจั่งบ่ได้ลนหลายเทื่อ นี่ล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เส้นนี่ นี่เฮานับไว้จังซี่นี่ นี่โจ เบิ่งนี่ นี่เส้นนี่มันสิอยู่ประมาณนี้ เฮาให้ได้ตำแหน่งมันที่สุด บางคนเอาแต่ปีกปลายไปใส่จังซี่ มันก็บ่ถูกต้อง เฮาต้องปีกปลาย คือเฮาเลือกให้ปีกปลาย ปีกปลายนี่ ให้มันอยู่ปีกปลายคือกัน เฮาเลือกไว้เลยนี่ หนึ่ง สอง สาม อยู่ตำแหน่งนี่ทีเดียวเลย
สอนต่อปีก
เบิ่งสอนวิธีต่อปีก บางคนเอาปีกปลายๆ จังซี่มาใส่จังซี่ มันก็บ่ดูบ่ดีเนาะนี่ มันบ่ได้ตำแหน่งมัน เอาปีกปลายจังซี่มาใส่จังซี่ อันนี้คือความรู้ ผู้มือใหม่มือหยังอะ มือเก่าแล้วก็บ่กล้าสั่งสอนอะ บ่กล้าบอกกันเนาะ นี่ กาวนี่ กาวถ้าเฮาได้มาเด้อ ถ้าอ่อนๆ จังซี่ ใสๆ อ่อนๆ จังซี่ มันสิผ่านอยู่เด้นี่ นี่ ได้ กาว ถ้าลนแล้วเป็นสีม่วงๆ เอาทิ้งกับป่าเลยเด้อ กาวม่วงออกสีม่วงๆ เมื่อบ่ดี นี่ คันลนถืกไฟแล้วออกม่วงๆ นี่ แสดงว่าบ่ผ่าน อันนี้มันต้องมีผู้ลนให้เนาะ จั่งสิง่าย
ตัวใดวะ อ๋อ ตีบักหางขาวเงื้องตัวใหญ่
ตำแหน่งปีกให้มันได้ตำแหน่งของจริงมัน คือว่าให้มันอยู่หม่อง บ่ปีกปลายคือปีกปลาย ปีกกกก็คือปีกกกมัน นี่ การสานปีกไก่ ไปเห็นบางคนเฮ็ดน่ะ โอ้ย เอาปีกปลายไปใส่ปีกกลาง ก็มีการบอกกันจังซี่ล่ะ มันมีความรู้ ให้ นี่ปีกนี่ นี่โจรท่านี่ ปีกนี่เรียงไว้จังซี่ แต่ละข้างเรียงไว้เลย
เรียกไว้ เรียกไว้
เรียกไว้ให้มันถืกตำแหน่งแล้วก็ตัดไว้ทีเดียว การทำงานเฮาก็ได้เฮ็ดทีเดียว นั่นมันสิปลายคือปลาย กกก็คือกก
ที่จะลงร่นต่ำๆ
ให้มันถืกตำแหน่งมัน การต่อปีก บางคนเนี่ยตัดทีละเส้น อันนี้ก็บ่ดีแล้วนี่ นี่ถือว่าบกพร่องอยู่นี่ เอาไฟลนนี่ ไฟแช็กเฮาสิห่างก่อน
ไปแล้วเฮาสิได้เข้าง่ายบ่
นี่ไฟแช็กเฮาสิห่างก่อน คันมีเทียนตั้งไว้เลย เทียนตั้งไว้เลยนี่
สำหรับก็บ่ใหญ่
เออ
บ่ติดไว้ก่อนเนาะ
เออ ถ้ามีผู้ล้นกาวไว้ให้ก็มี
แต่วันเทียนน้ำเจ้ามีบ่นี่
ผู้ล้นเทียนค่าทายถ้ำอยู่
เทียนอันนี้มันกาว
เทียนมาหยังบ่ได้ไปบวช
เออ นี่ เส้นนี้มันอยู่ตำแหน่งนี้เขาก็
เทียนมายังบ่ได้ไป
เวลาเขาจับมาใส่มันก็สิเข้าปั๊บนั่นเขาเตรียมไว้แล้ว
ตากว่าอีพ่อกูบาดนี้
เออเขาเตรียมไว้แล้ว
เทียนเอามาหยัง
นี่คือปีกเขาเลี้ยงไว้แล้วนี่
เอาเทียนมาหยัง
เออผิดพลาดแต่ว่าถ้าเขาตั้งเทียนไว้มันสิง่าย
เขาก็เอานี่ล่ะ
นี่เอาอันไฟแช็กเขาสิหัวไฟแช็กเขาสิฮ้อนแห้ง
เออน่ะ
มันต้องมีเทียนประจำไว้ อันนี้คืออยู่สนามจริงเด้อ อันนี้คือเออ
มาไว้
พ่อเราลูกพี่
มีหมูไทย นี่คือล้นจริงไงย่อยใช้จริงพร้อม เออย่อยใช้จริงเจ็บจริงพร้อมนี่บ่ได้สตันแม่นเลยผู้ทายทำเจ็บจริงเลย นี่ นี่เออล้นนี่ทายทำจริงเทียนก็ถือกมือจริงของมันเออนี่ มันสิได้ตำแหน่งปั๊บเด้
เขาบ่เคยเฮ็ดเขาก็ว่าเตรียมมาแล้วเทียน
นี่เพราะว่า เออเพราะว่าเขาเลี้ยงไว้แล้ว
ตอนนี้มาแล้ว
เพราะว่าเขาเลี้ยงไว้แล้วนี่ก้าวย่อยใช้มือนี่คือว่าย่อยจริงพร้อม ลวกมือจริงพร้อม <laughs> บ่ได้ใส่ตันบ่ได้ใส่ตันแม่นเลย เออเส้นเหลือยาวที่เขาก็เตรียมไว้แล้วนี่เขาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
หันไก่นี่
เออ การนี่บางคนก็เอาปีกปลายไปใส่ปีกกกปีกกกไปใส่ปีกปลายโอ้ยไปเห็นแล้วก็นาย
มันตีได้
เออเขาต้องมีการบอกการสอนจังซี่ล่ะบักโจมันก็ใหญ่ไปเรื่อยมันมาถ่ายทำให้มันก็สิเบิ่งไว้ ม่วนว่าเฮาไปหาทีละเส้น หาทีละเส้นมาใส่กาวก็จนว่าเย็นหมด นี่ เฮาเตรียมไว้แล้วก็ง่ายเด้
ป้อนคือบ่เต็มใจ
เออเฮา
ป้อนในสูง
เฮาเตรียมไว้แล้วยามเฮ็ดให้มันเฮ็ดง่ายนี่
ทันบ่เฮ็ดเป็นแบบ
ยามเฮ็ดให้เฮ็ดง่ายบ่ได้ว่าเลี้ยงเพราะว่าเลี้ยงไว้แล้ว
เสียวางใส่มือมันก็ตอดกินเลย
เพราะว่าเฮาเลี้ยง ขนไว้แล้ว
อ๋อโค่นห่างเหรอพวกเนี้ย มันนี่หมอง
สิมาหาเลือกทีละเส้นละเส้นนี่นี่มันบ่ทันการ
มันกินมาแต่เฮียนก็
นี่ผิดพลาดแต่ว่าบ่มีเทียนมันต้องมีเทียนไขเฮามีเทียนไขมาตั้งไว้ท่าล้น
น้อยแล้ว
เออย่อยใช้จริงพร้อมนี่
เจ้าเฮ็ด
เฮ็ดอยู่สนามจริงย่อยใช้จริงพร้อม
มีแต่จุกนะเจ้าสิวางซั่น เจ้าไปหาผู้ใส่อยู่นี่ว่ากินข้าวหลายเฮ็ด
เจ้าคือสิเตะขึ้นนะ
นะ
เจ้ากินข้าวบ่ได้กินข้าวไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเจ้าเฮ็ดได้บ่
อันนี้ถ่ายทำตัว
กินข้าวแต่นอนเล่นตอนนี้
เออ เออบ่อันนี้ YouTube ดิ ถ่ายทำบอกวิธีสามปีก
ลงมือจังได๋ <coughs> หาวิธีเฮ็ดให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันตัว
เบิ่งกันตัวเนาะ ว่าความรู้บางเราก็เอาปีกปลายไปใส่ปีกกกปีกกกไปใส่ปีกปลาย
ปีกหยังปีกมันบ่นี่
เออปีกบ่มีมันฉุกเฉินธรรมดาสีเดียวกันมันจะงาม
ว่ามันปีกมัน โอ้ยเอาปีกมันใส่กันละบัดนี้
เออ สองคนนี่ล่ะ <laughs> สองคนนี่ล่ะ
เป็นเพื่อนกันนี่
เป็นเพื่อน
เออ เป็นเพื่อนเด้นี่
เอาไปลอย
โอ้
เพื่อนในเฟซบุ๊กแหม บ่แม่นเป็นเพื่อนอีหลี
เพื่อนอีหลีก็ได้เด้อโจ
เป็นกับข่อยก็ได้เจ้า
โอ้ย เป็นกับเพื่อนเด็กน้อยมันดีตั๊ว
โอ้ มันเป็นไป
เออ เออ
แต่ว่าเฮ็ดเป็นซื่อๆ เนี่ย แต่ว่าปีกเป็นเงาสีต่างๆ มาใส่
มันบ่มีสีอัน
มันบ่มีนั่นเด้
สีบ่มีนี่
เฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ
อันบ่เอาสีหน้านวลแล้วหมอลำกลอนมาใส่ เออ เออ ไม้ปีกเท่าตัวเนาะ
ที่สองสลับ
เออ 6 นาทีพอโจ